ดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับทั้งเพจ Facebook และก็ทั้ง YouTube นะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ วันศีลดับ พอดี พ่อเฮง ได้จุดธูปไหว้ปู่นะครับ พ่อเฮงก็เลยจุดธูปขอโชคลาภพร้อมเลย นะครับ เป็นธูปเสี่ยงทาย เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ เฮาสิมีโชคไปพร้อมๆกัน พี่น้องท่าน ใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้ด้วยครับเด้อ นะครับ มื้อนี้ จุดธูปกันสดๆนะครับ จุดธูปกันสดๆ ขอโชคลาภนะครับ ขอโชคลาภในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ กับปู่ใหญ่ นะครับ สำหรับพี่น้องที่ชมทางเพจนะครับ นี่คือปู่ใหญ่นะครับที่เป็น โปรไฟล์หรือว่าโลโก้ของช่อง เฮงรุ่งเรือง59นะครับ คันพี่น้องติดตามรับชมอยู่กับคงสิ เห็นนะครับทางช่อง YouTube ก็สิเป็นคือกันนะครับ ทางช่อง YouTube ก็จะเหมือนกัน นะครับมื้อนี้เฮาสิไป เบิ่งตัวเลขโชคลาภนำกัน ว่าสิมีตัวใดแน่ นะครับ บ่รู้ว่าจะได้ตัวเลขหรือบ่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ ตัวเลขมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเลขมาเป็นแบบนี้ ตัวแรกนี่เป็นดำๆไปเลยนะครับ ตัวที่สองโผล่ขึ้นมาก็คือสิเป็น 7ประมาณ 50% นะครับกันเป็นในลักษณะนี้ แต่ว่าตัวที่แรกนั่นบ่รู้คือกันว่าเป็นตัวใดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเป็นอย่างนี้ พี่น้องก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ใส่วิจารณญาณเบิ่งนะครับ โชคลาภนะครับกับปู่ใหญ่ มื้อนี้พี่น้องทางเพจ Facebook นะครับ พี่น้องทางเพจโชคดีนะครับ พ่อเฮงไลฟ์สดให้เลยนะครับ ในช่วงที่รอตัวเลขนะครับ จากธูปเสี่ยงทาย พี่น้องก็สาธุเอาเด้อครับเด้อสาธุเอากับปู่เพิ่น นะครับปู่ใหญ่เพิ่นให้ตลอดนะครับ มื้อเช้านี่ก็ไหว้นะครับไหว้แต่ ผมบ่ได้ขอปู่นะครับบ่ได้จุดธูป เพราะว่ารอจุด ตอนกลางคืนนะครับ มื้อนี้เป็นวันศีลดับนะครับวันพระใหญ่ ขอปู่จงเมตตาลูกหลานเด้อ ประทานโชคลาภให้ลูกหลาน รูปแบบ ของปู่ใหญ่ของพ่อเฮงสิบ่เหมือนผู้อื่นนะครับ ปู่ใหญ่นี่เพิ่นสิอยู่พ่อเฮงสิขึ้นองค์เพิ่นไว้ข้างร้านของพ่อเฮงเองนะครับ สำหรับพี่น้องทางเพจอาจสิบ่ใครได้ติดตามปานใด บ่คือพี่น้องทางYouTube ครับ สิขึ้นแบบนี้นะครับสิเวียนขึ้นนะครับ สิเอี้ยวตัวขึ้นแบบนี้ จะเอี้ยวตัวขึ้นไป นะครับ จะไม่เหมือนที่อื่น เดี๋ยวเรามาชมตัวเลขกันนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหน ปู่จะให้ตัวไหน เมื่อเช้าไหว้ เครื่อง อิตสังเวย เครื่องไหว้ต่างๆทักทายคุณบัณฑิตด้วยนะครับสาธุลูกขอโชคลาภก้อนโตบอกว่างั้นจากปู่งวดนี้ด้วยเทินขอให้คุณบัณฑิตโชคดีนะครับชีมหาเฮงด้วยนะครับ แล้วก็คุณไพวันนะครับตามที่แอดมองดูที่คอมเมนต์นะครับ นี่ก็คงจะไม่ ไปไหนละเฝ้าเลยตอนนี้นะครับ เพราะว่ากลัวตัวเลขหายนะครับเพราะว่าตัวแรกนะครับตัวที่หนึ่ง ออกมาแบบนี้ไม่รู้เป็นตัวไหน จะเป็นศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จะเป็นศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเป็นรูปแบบนั้น อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณของท่านด้วยนะครับ วันนี้โชคดีนะครับเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่พ่อเฮง มาไลฟ์สดทางเพจนะครับ เป็นครั้งแรก เพราะว่าอยากให้พี่น้องที่ติดตามทางช่องของเราโชคดี นะครับ บางท่านก็เห็นแต่เป็นคลิปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนถ้าเป็นพ่อเฮง ให้พ่อเฮงเป็นคน ตีตัวเลขนะครับก็จะเป็น07นะครับ ส่วนตัวที่3ก็ยังไม่เห็นอีกนะครับ ก็รอดูนะครับ รอให้ไหม้หมด ถ้าไม่มีตัวเลขก็จะมี7ตัวเดียว 7007 ไปเลยนะครับ ตัวที่3จะเป็นตัวไหน ดูไปพร้อมๆกันจะมีเหตุการณ์อะไรอีกไหม นะครับ เพราะว่าหลายครั้งหลายคราว ที่พ่อเฮงมาจุดธูป เสี่ยงทายบางทีก็ธูปหัก นะครับ งวดที่ออก61ธูปก็หักเหลือแต่เลข61งวดนี้ปู่จะเมตตาตัวไหนก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ตัวที่3กำลังจะไหม้หมดนะครับ จะมีตัวเลขโชว์ออกมาไหมปู่จะให้ตัวไหน ชมไปด้วยกันนะครับ เห็นเท่าๆกันเหมือนๆกันนะครับ ไม่เอาเปรียบ รู้สึกว่า ธูป จะพลิกกลับด้านไปฝั่งโน้นนะครับ ต้องตาม ถ้าดูแค่นี้ก็จะเป็น70นะครับ น่าจะเป็น0นะครับ ตัวสุดท้าย เพราะว่าเป็นวงกลมแล้วไม่มีอะไรต่อไปอีก อาจจะเป็น170ก็ได้นะครับ ตัวเล็กไปไหมครับ ก็คงพอเห็นเป็น70นะครับ ที่เด่นชัดนะครับ เป็น70เด่นชัดมากๆนะครับ ไม่แน่ตัวเก่าอาจจะกลับมาออกอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ กันลืมนะครับ กันลืม ไม่มีใครรู้ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหน เลข 10 ตัวออกได้ทุกตัวนะครับ 70 นะครับ อาจจะเป็น 170 หรือ 070 ก็เป็นได้ พี่น้องที่เข้ามารับชมลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหน ตัวเดียวกับผมหรือเปล่า เป็น 170 นะครับ สุกๆ มันๆ พี่น้องเด้อ สาเหตุที่เห็นตัวเล็กๆ เพราะว่าเอากล้องลงไปใกล้ไม่ได้ ติดที่เทียน อ้าว ให้พี่น้องดูชัดๆ ตัวเลขมาแบบนี้นะครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ เฮงๆ รวยๆ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทุกท่านทุกคนในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ กับเลขปู่ใหญ่นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ เอา ก็ขอให้เป็นตัวนี้อีหลีเด้อปู่เด้อ เหยียบไว้เต็งไว้เด้อ ล็อกไว้ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกหลานได้มีโชค ได้มีโชคลาภนำกัน สาธุ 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 ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกหลานเฮงๆ รวยๆ นำกัน เมิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชม เบิ่งแนวทางของปู่ในมื้อนี้